กำลังมองหา hair serum ดีๆใช้สักกระปุกหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะสาจะมาอธิบายให้ฟังว่า hair serum คืออะไร ทำไมคุณถึงต้องใช้ hair serum แล้ว hair serum ที่ดีเนี่ยควรเป็นแบบไหน วันนี้สาจะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่านค่ะ พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะค่ะ เจ้าตัว Hair Serum หรือน้ำมันใส่ผมเนี่ยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาที่ช่วยบำรุงเส้นผมของคุณ พูดง่ายๆก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วยบำรุงผมของคุณนั่นเองค่ะ Hair Serum ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของซิลิโคนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือเข้าไปเคลือบผม เวลาที่คุณใช้ซิลิโคนไปเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าผมของคุณเนี่ยนุ่มขึ้น ลื่นขึ้น ลดอาการพันกัน แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณใช้ซิลิโคนไปเป็นเวลานานๆเนี่ย เจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่ในเส้นผมของคุณ มันจะไปเคลือบเส้นผมของคุณไว้นะคะทำให้เวลาที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมแล้วเนี่ย มันไม่เข้าไปถึงข้างในเส้นผมของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณสังเกตได้เลยบางคนนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงเส้นผมแล้วมีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมัน sit on your hair หรือว่ามันอยู่บนเส้นผมของคุณเนี่ยมันไม่เข้าไปข้างในถึงชั้นเส้นผมของคุณเนี่ยลองดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้เนี่ยมันมีซิลิโคนหรือเปล่าถ้าใช่นั่นแหละค่ะ คือผลลัพธ์ของการใช้ซิลิโคนเป็นเวลานานๆมันไปสะสมอยู่ในเส้นผมของคุณ และทำให้การบำรุงผมของคุณนั้นเป็นเรื่องยากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหา hair serum ดีๆใช้สักกระปุก ลองดูที่ไม่มีสารซัลเฟตซิลิโคนแอลกอฮอล์ที่จะไปทำให้เส้นผมของคุณนั้นแห้งกระด้างนะคะ อย่างเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่ม Freeze Away นะคะ เป็นเซรั่มแบรนด์ของสาเองนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีสารเคมีเหล่านั้นเลย ดูสิ เห็นไหม no silicone no paraben paraben นะคะ นี่นะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าเจ้าตัว hair serum ตัวนี้มีส่วนผสมของน้ำมันธรรมชาติถึง 12 ชนิด โอ้จะใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้น ก็อยากให้คนผมดีได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ไหนๆทำผลิตภัณฑ์ทั้งที ก็ต้องเอาให้ดีไปเลย จริงไหม น้ำมัน 12 ชนิดที่อยู่ใน hair serum กระปุกนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี 1 น้ำมันอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันองุ่นหรือว่า grape seed นั่นเอง มีโจโจบา โรสแมรี่ วิตามิน E sunflower oil น้ำมันอัลมอนด์นะคะ mango butter rice butter coconut butter shea butter organic argan oil ส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะ จะมี antioxidant นะคะ จะไปช่วยให้ผมของคุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้น นุ่มขึ้น ลื่นขึ้น ลดอาการพันกัน เงางามขึ้น โดยปราศจากสารซิลิโคนค่ะ แล้วใครบ้างล่ะที่ควรใช้ hair serum สารแนะนำเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เส้นผมรับสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการดัดผม หรือว่าการทำสีผมนะคะ ลองใช้ hair serum ดูค่ะ บำรุงที่ปลายผมเป็นหลักนะคะ แล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเส้นผมของคุณเลยค่ะ และก็คนที่มีปัญหาผมแห้งแตกปลายนะคะ hair serum นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ hair serum เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งคนผมหยิกและก็คนผมตรงนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Fresh Away Hair Serum ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Curly Hair Friendly นะคะ เพราะว่ามีสารเคมีน้อยนะคะ ตามที่สาได้แจ้งไปแล้วนะคะ และคนผมตรงก็สามารถใช้ได้ด้วย เพราะไม่ว่าจะคนผมหยิกหรือว่าคนผมตรง คุณก็ต้องดูแลเส้นผมเหมือนกันถูกไหมจ๊ะ ต่อไปเรามาพูดกันถึงวิธีการใช้ Hair Serum ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ Hair Serum ทั่วไปเนี่ยคุณสามารถใส่ได้ทั้งในขณะที่ผมแห้งแล้วก็ผมเปียกนะคะ ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ค่ะ ลองอ่านวิธีใช้ดีๆนะจ๊ะ แต่สำหรับ Hair Serum Freeze Away ของสานะคะ คุณสามารถใช้ได้ 2 แบบก็คือ 1. ใช้เป็นตัวหมักผมแทนน้ำมันที่คุณใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันอะโวคาโดค่ะ สาจะใช้เซรั่มตัวนี้นะคะในการหมักผมนะคะ เวลาที่สาจะหมักผมเนี่ยสาก็จะใส่ลงไปเลยที่โคนผมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปนะจ๊ะก็หมักทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะหมักไว้อย่างน้อยสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ ก็จะใส่ไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ ที่หนังศีรษะเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะซึมเข้าไปนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงที่หนังศีรษะด้วยนะ ส่วนที่เส้นผมนะคะ สาก็จะใส่ในมือแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดูเนื้อเซรั่มสิมันแบบเหลวมากเลยนะคะ มันจะซึมเข้าไปในเส้นผมได้เร็วมาก มันจะไม่เขาเรียกว่าไง มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่เหมือนกับเวลาที่คุณใช้พวกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันอะโวคาโดอะไรเงี้ยในการหมักผมนะคะ เวลาที่คุณหมักผมพวกน้ำมันพวกนั้นเนี่ย มันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยเหนียวนะคะ บางคนเนี่ยไม่ชอบ texture เหนียวๆแบบนั้น สาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบนะคะ แต่พอสามาใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ Fresh Away Hair Serum ในการหมักผมนะคะ มันซึมเข้าไปในผมแบบเร็วมากนะคะ มันก็ทำให้การหมักผมของสาเนี่ยเป็นอะไรที่มันรื่นเริงขึ้นอะมันมีความสุขขึ้นนะ ไม่อย่างนั้นพอหมักผมนึกทีนึงอะใส่น้ำมันพวกนั้นแล้วมันเยิ้มมันมีความรู้สึกแบบไม่โอเคนะคะ สาก็จะแบบใส่ไว้แบบนี้นะคะ ใส่ไปให้ทั่วเลย นี่เห็นไหมไม่เยิ้มเลยนะ ดูสิ ไม่มีเยิ้มเลย มันซึมเข้าไปในเส้นผมได้เร็วมากนะคะ ก็จะใส่ไว้แบบนี้นะคะ จะหมักทิ้งไว้นะคะ ข้ามคืนก็ได้นะคะ หรือว่าหมักไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็สระผมออกตามปกติเลยค่ะ และตอนนี้สาก็สระผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเซตผมนะคะ นี่นะคะ ผลลัพธ์หลังจากที่สาเซตผมเสร็จนะจ๊ะ ลอนสวยมาก แล้วมันก็ยังคงเป็นลอนแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าผมสาจะเปียกหรือแห้งนะคะ มันก็จะเป็นลอนสวยแบบนี้นะคะ เวลาที่สาเซ็ตผมสาทำยังไงบ้างนะคะ 1นะคะ Leave in Conditioner นี่นะคะของ shea moistures นะคะ ตัวนี้มีแบบกระปุกกับแบบเป็นขวดเล็กนะคะ ไปกดหน้าช็อปได้เลยนะคะ ตามด้วยครีมจับลอนนะคะ ที่เห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของสาเองนะคะ จะออกจำหน่ายสิ้นเดือนมกรานี้นะคะ ติดตามได้เลยนะคะ แล้วสาก็ตบท้ายด้วยเจลของ Giovanni นะคะ เจลตัวนี้นะคะ พร้อมจำหน่ายที่หน้าช็อปนะคะ ไปจุ่มได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อีกตัวนึงอีกตัวนึงลืมนะคะ หวีช่วยจับลอนนะคะ ถ้าใครที่ติดตามสามาสักพักนึงเนี่ยจะรู้ว่าสาเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้หวีช่วยจับลอนตัวนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาในการจับลอนของสาและก็ช่วยให้ลอนผมของสาเนี่ยเป็นลอนนะคะ เป็นระเบียบนะคะ สวยงามขึ้นนะคะ ใครอยากลองใช้หวีช่วยจับลอนนะคะ ไปจุ่มได้ที่หน้าไลน์ช็อปเลยจ้า ต่อไปนะคะสาก็จะใช้ตัวเซรั่มนะคะ Frizz Away เซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวตบท้ายนะคะ ใส่แค่ช่วงตรงปลายผมนะคะ ก่อนที่สาจะเป่าผมนะจ๊ะ ก็ใส่ไป1ปั๊มนะจ๊ะ ข้างละ1ปั๊มนะคะ แล้วก็ลูบๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็กำๆขึ้นมา กำๆขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ อย่าขยี้ผมนะ ให้กำๆขึ้นมาแบบนี้นะ อย่าขยี้นะจ๊ะ ตบๆแบบนี้ได้ เห็นไหมสาจะใส่แค่ช่วงตั้งแต่กลางผมลงมานะ ไม่แนะนำให้ใส่ที่โคนผมนะคะ ถ้าคุณใช้หลังจากเซ็ตผมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมคุณมันนะคะ ระหว่างวันนี่นะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้นะจ๊ะ กำๆขึ้นมาแบบนี้ อย่าขยี้นะ แบบนี้นะคะ และที่เหลือก็ตบๆไปแบบนี้ ตบๆไปแบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้พอไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ามันเข้มข้นมากไง น้ำมันธรรมชาติต้อง 12 ชนิดอะไม่รู้จะใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้น <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามันเหลือที่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปที่มือได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีพาราบีนพาราเฟนนะคะ แล้วสาก็ไม่ได้ใส่กลิ่นสีสังเคราะห์ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น กลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นน้ำมันธรรมชาตินะคะ กลิ่นออกสมุนไพรสมุนไพรเนาะ มันจะเป็นกลิ่นของโรสแมรี่นะคะ กลิ่นโรสแมรี่มันไม่ใช่กลิ่นสังเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวบอบบางนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้เซรั่มตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีพาราบีน พาราเฟน ไม่มีซัลเฟต ไม่มีซิลิโคน ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์จ้า และเซรั่มตัวนี้เราใช้กันทั้งครอบครัวนะ คือลูกสาวก็ใช้นะคะ แฟนก็ใช้นะคะ แล้วสาก็ใช้คือขวดเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวแบบมันดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการใช้ hair serum ค่ะ คุณสามารถใช้ได้ 2 แบบนะคะ เฉพาะ hair serum แบรนด์ของสา Frizz Away Hair Serum นะคะ แบรนด์ Let's Be Curly นะคะ คุณสามารถใช้ได้ 2 แบบก็คือ 1. ใช้ในการหมักผมนะคะ 2 นะคะ ใช้เป็นตัวบำรุงปลายผมหลังจากที่คุณเซ็ตผมเสร็จก่อนที่คุณจะเป่าผมนะคะ เพราะมันยังช่วยนะคะ ปกป้องความร้อนจากไดร์เป่าผมได้ด้วยจ้า ใครอยากได้ตัว Hair Serum ตัวนี้นะคะ พร้อมจำหน่ายแล้วนะจ๊ะ ไปจุ่มกันได้ที่หน้า Line Shop เลยนะคะ สาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิก ไม่ว่าคุณจะเป็นผมหยิกธรรมชาติหรือผมดัดนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวย by สา สาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่ Line OA ก็ได้นะคะ เข้ามาได้ 2 ช่องทางเลยค่ะ และถ้าคุณอยากให้สาช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษาผมหยิกนะคะ ก็ถ่ายรูปเส้นผมที่คุณมีพร้อมกับปัญหาที่คุณมีนะคะ ส่งเข้ามาให้สาได้เลยนะคะ 2 ช่องทางทาง Facebook Fanpage หรือว่าทาง Line OA นะคะ สาจะแนะนำให้ว่าคุณต้องดูแลผมยังไง ใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนถึงจะเหมาะกับเส้นผมของคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมคลิก subscribe นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิกและก็ผมดัดจ้า อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย